จับตาดาวย้ายดวงเมืองพ้นเคราะห์
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
มฤตยูทับเมืองโควิดรีเทิร์น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงประเทศไทยจะดีมากสำหรับคนรู้ เลิกป่วยใจ ฟันธง มันแย่มากี่ปีแล้ว ถ้าแย่ต่อไป คนไทยจะอยู่กันยังไง และไม่ใช่ว่าพูดแต่ว่าดี แต่มันเกิดจากดาวสีดวงย้าย ดาวโคจรรอบพระอาทิตย์เป็นวงกลมถูกต้องไหม ในขณะที่ดาวโคจรในรอบ แปดสิบสี่ ปี ดาวมฤตยูจะโคจรทับดวงเมืองอยู่ที่ราศีเมษ อยู่ครั้งหนึ่ง เจ็ด ปี และโคจรมาทุก แปดสิบสี่ ปี ดาวเสาร์ย้ายครั้งใหญ่ หนึ่ง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวเสาร์ย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุม หมายความว่าเสาร์ย้ายจากความเป็นเกษตรที่หมายถึงความมั่นคงก็จริง แต่เป็นความมั่นคงที่ต้องเหนื่อย ต้องดิ้นรนต่อสู้ แต่วันที่หนึ่งมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนคู่มิตร มันจะง่ายขึ้น มีโอกาสสำเร็จมากขึ้น และวันที่แปดมีนามฤตยูย้ายอีกจากราศีเมษไปสู่ราศีพฤษภ ย้ายออกพ้นชะตาบ้านเมือง ดังนั้นทุกคนต้องมีกำลังใจ ดาวความตายมันกำลังไป แต่หลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสบดียกจากราศีมีน ซึ่งเป็นเกษตร เกษตรแปลว่าต่อสู้ดิ้นรน เมื่อยกจากราศีมีนไปเมษจะเป็นราชาโชค มันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สำเร็จง่ายขึ้น ทำหนึ่งได้สิบ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวราหูยกย้ายจากราศีเมษสู่ราศีมีน ย้ายจากสภาพที่รวดเร็วรุนแรง ลดพลังไปอยู่ในเรือนครู แต่อยู่ในเรือนคู่ค้าขาย ดังนั้นการค้าขาย การท่องเที่ยว ธุรกิจบันเทิงก็ดีขึ้น สิบเจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดเปลี่ยนประเทศไทย มันก็พูดไปให้คนกลัว มันก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อทั้งนั้น อาจารย์อายุ ห้าสิบสอง ปีแล้ว เห็นชีวิตมามากแล้ว เป็นหมอดูมาตั้งแต่ก่อน ยี่สิบ ปีแล้ว ดังนั้นอาจารย์เห็นพฤหัสบดีเนี่ยรอบละ สิบสอง ปี อาจารย์เห็นมาสี่รอบแล้วในชีวิต ดาวราหูรอบละ สิบแปด ปี อาจารย์ก็เห็นมาสี่รอบแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์ผ่านเหตุการณ์มาแล้วมันไม่น่ากลัวหรอก จำไว้นะ อะไรที่มันร้ายมากๆ รุนแรงมากๆ เวลามันดีก็จะดีมาก ยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นเกิดสงครามโลกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ ร้อยแปดสิบแปด โดนปรมาณูถล่ม เมืองล่มสลายเลยใช่ไหม แต่หลังจากนั้นเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ ดังนั้นมีอยู่ข้อเดียวเลย ตื่นรู้ ตื่นตัว เลิกป่วยใจ กล้าลง เริ่มลุย ดีฟันธง อย่างไรก็ตาม อาจารย์ลักษณ์กล่าวตบท้ายว่า ตอนนี้ดวงเมืองให้มั่นใจอย่างหนึ่งว่า มันร้ายมานานแล้ว เราจงเลิกกังวลดวงเมือง แล้วต้อนรับดาวใหญ่ย้ายสี่ดวง จงมาเปลี่ยนชีวิตใหม่ เลิกป่วยใจ สร้างความหวังกำลังใจ มนุษย์ต้องมีความหวัง ถ้าไม่มีความหวังจะอยู่ยังไง คุณต้องเริ่มต้น อาจารย์ก็มาจากสลัมเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าพ่อแม่รวย อาจารย์เริ่มต้นจากยาม คนรับรถ ขึ้นรถเมล์ เคยผ่านชีวิตที่ไม่มีเงินเหมือนกัน แต่เราต้องพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ สร้างตัวขึ้นมาในโอกาสที่ชะตาโลกเปลี่ยนแปลง แล้วจะประสบความสำเร็จแน่นอน ดวงใครเป็นนายก มีเกณฑ์ยังพลิกได้ การจะมีรัฐบาลใหม่ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ สำหรับในประเทศไทย กับนักการเมืองบางฝั่งบางฝ่ายมีอุปสรรคซับซ้อนเพราะมีกรณีซ่อนเงื่อนหรือไม่ ซึ่งหลายแวดวงก็พากันวิพากษ์วิเคราะห์ รวมถึงแวดวงโหราศาสตร์ ทั้งนี้สำหรับในทางโหราศาสตร์เมื่อเร็วๆนี้ก็มีสวบางคนคือวันชัยสอนสิริโพสต์เฟซบุ๊กระบุเชิงทำนายทายทักตามหลักโหรดวงดาว หลักใหญ่ใจความบางช่วงบางตอนมีว่า เคยเขียนไว้ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าดาวพฤหัสบดีย้ายราหูจะเคลื่อนออกจากดวงเมือง ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเปลี่ยนผ่านจะอยู่รุงตุงนางอย่างที่เห็น และจะโล่งโปร่งสดใสหลัง สิบเจ็ด ตุลาคม ที่ใช่อาจไม่ใช่ที่เห็นอาจไม่เป็น เป็นเรื่องของอนิจจังทางการเมือง ทั้งนี้จากคำทำนายข้างต้นก็ชวนคิดว่า จะยังไงกันแน่ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าที่สุดแล้วการตั้งรัฐบาลใหม่จะเป็นเช่นไร นายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะเป็นใคร หากโฟกัสในทางโหราศาสตร์กับตัวบุคคลคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล ก็ย่อมจะมีนักโหราศาสตร์วิเคราะห์ดวงชะตาพิธาแน่ๆ และในบรรดาผู้ที่ได้วิเคราะห์ดวงชะตาผู้ที่ประกาศตัวจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ก็รวมถึงอาจารย์มาศเคหธรรม ที่วิเคราะห์และโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก เช่นกัน โดยสังเขปจากการโพสต์ไว้โดยอาจารย์มาศมีว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิดวันที่ ห้า กันยายน สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม ตามวิชาดวงจีนเป็นคนธาตุทองหยิน นั่งไฟมะเสงเหมือนอัญมณีที่มีไฟส่องสว่างประกายแวววับ จึงมีรูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์บุคลิกน่าจดจำ หรูหราและมีรสนิยมดี มะเสงเป็นดาวขุนนาง จึงเป็นดวงมีอำนาจมีคุณธรรม เกลียดความชั่วร้าย มีไหวพริบสติปัญญาดี พูดจาฉะฉาน รักษาภาพลักษณ์ แข็งนอกอ่อนใน ไม่ดื้อหัวชนฝา หากมีเหตุผลที่ยอมรับได้ ทำงานเป็นทีมได้ มอบหมายงานเก่ง มีความสามารถในการคาดคะเนผลที่จะตามมา ศึกษาและวางแผนอย่างละเอียด เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างรัดกุม นี่เป็นส่วนถัดมาจากโพสต์ระบุดวงคนธาตุทองหยิน นั่งไฟมะเสงที่ชื่อพิธาคนนี้ และรวมถึงในดวงที่มีธาตุทองเยอะมากถึงสี่ตัว แต่เป็นดาวคู่แข่งถึงสามตัว ทำให้บุคลิกเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง รักพวกพ้อง ชอบต่อสู้เอาชนะ ไม่ยอมแพ้แก่ความอยุติธรรม เป็นดวงดิถีทองแข็งแรง มีกำลังมาก ซึ่งจะมีธาตุให้คุณเป็นธาตุไม้และน้ำ เป็นดวงที่มีบุคลิกคือรวดเร็วและแข็งแรง ชัดเจน หนักแน่นเด็ดขาด ปัจจุบันถนนชีวิต สิบ ปีของคุณพิธา เดินธาตุดินแสดงถึงภาระความกดดัน งานหนัก ปัญหาเอกสารสัญญาขัดแย้งกับผู้มีอำนาจ ทางอาจารย์มาศโพสต์ไว้ แต่ก็ระบุถึงเกณฑ์ดวงนี้ด้วยว่า มาพร้อมชวดธาตุน้ำ คือคำพูดดีการแสดงออกดี มีความก้าวหน้า เข้ามาภาคีพิเศษกับวอก ในดวงและเดือนที่เลือกตั้งเป็นมะโรง ก่อเกิดเป็นซุปเปอร์น้ำ ซึ่งเป็นธาตุที่ให้คุณกับดวงอย่างยิ่งยวด จึงได้รับการสนับสนุนจากมหาชน น่าจับตาสองมุมที่นักโหรคนนี้ชี้ คือขัดแย้งผู้มีอำนาจปะทะมหาชนหนุน ทั้งนี้อาจารย์มาศโพสต์ไว้ต่อไปว่า จากการที่เกณฑ์ดวงพิธานั้นธาตุให้คุณจะเป็นธาตุไม้และน้ำ และในภาพรวมปีนี้พลังงานมาพร้อมกันทั้งน้ำและเถาะธาตุไม้ กับดวงชะตานี้จึงเป็นปีแห่งคำพูด เดินทางการแสดงออกดี จึงเป็นปีแห่งความสำเร็จก้าวหน้า ได้รับการช่วยเหลือ ผลิดอกออกผลสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ ขณะที่เดือนที่เลือกตั้งก็ส่งเสริมดวง ไฟหยางที่หมายถึงได้อำนาจ เข้ามาภาคีกับเจ้าตัว ทองหยิน ส่องสว่างเปล่งประกาย ได้สถานภาพมีความก้าวหน้าทางการงาน มีคนส่งเสริมสนับสนุนเข้ามา และมีไตรภาคีน้ำจากเดือนมะโรงเข้าภาคีกับไวยจร หลักดวงที่ฐานการงานและผู้ใหญ่เดินทางไกลดี จึงได้รับการตอบรับอย่างดี อีกทั้งวันเลือกตั้งก็เป็นธาตุน้ำมาพร้อมวอก ต่างๆเหล่านี้ก็จึงสามารถนำพาความสำเร็จเข้ามาได้ อย่างไรก็ตามอาจารย์มาศเคหธรรมโพสต์ถ่ายทักดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไว้อีกว่า แต่ในอนาคตอันใกล้นี้เดือนจรกำลังจะเข้าสู่ดินหยินนั่งมะแมอันหมายถึงความอึดอัดที่กดดันปัญหาเอกสารสัญญาผิดพลาดความวุ่นวายกับผู้มีอำนาจความมั่นใจผิดๆตัดสินใจผิดพลาดต่อเนื่องกับเดือนถัดไปเป็นทองหยางนั่งวอกดาวคู่แข่งที่แข็งแรงสุดๆเข้ามาจะถูกรังแกแย่งชิงทำร้ายให้เสียหาย งานนี้คงต้องเอาใจช่วยท่านว่าที่นายกคนใหม่กันเยอะๆซะแล้วทางนักโหราศาสตร์หลักวิชาดวงจีนรายนี้โพสต์ไว้ซึ่งหากสนใจความเชื่อเรื่องดวงก็นับว่าชวนคิดชวนคิดเช่นเดียวกับที่อาจารย์มาศได้เคยสะท้อนคำทำนายดวงเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยหลักวิชาดวงจีนผ่านทีมสกู๊ปเดลินิวไว้ก่อนวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม ที่บางช่วงบางตอนมีว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆสำคัญสำคัญจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงผู้มีอำนาจและมีแนวโน้มจะได้บุคคลใหม่ๆผู้คนใหม่ๆเข้ามาบริหารประเทศ และมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำรวมถึงผู้หญิงจะมีอิทธิพลในการเมืองการปกครองมากขึ้นแต่ก็ยังเป็นช่วงที่คาดหวังอะไรไม่ได้มากนักต้องรอเวลาเพื่อการพิสูจน์ตัวอยู่พอสมควร ขณะที่หลักโหรดวงดาวที่ใช่อาจไม่ใช่ที่เห็นอาจไม่เป็น และจะโล่งโปร่งใสหลัง สิบเจ็ด ตุลาคมที่สววันชัยสอนสิริโพสต์พยากรณ์ไว้ก็ไม่ใช่ไม่ชวนคิดหรือว่าการเมืองไทยจะพลิกผันอีกนายกคนต่อไปจะยังพลิกผันได้เก่าหรือใหม่ชายหรือหญิงยังไม่ชัวร์